สวัสดีครับครับ จากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ได้มีการเกิดการแพร่ระบาดของโรค ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ จึงทำให้เราได้กลับมาอยู่บ้านนะครับ ดังนั้นเราจึง ได้มีการปรับสภาพชีวิตของเราให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ โดยมีการปลูกปลูกพืชผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์ไว้กินเอง เพื่อทำให้เรามีชีวิตอยู่รอดครับผม
ค่ะเหมือนสวนของพ่อสมพงษ์วงศ์คำคูณนะคะตำบลนาหนองทุ่มอำเภอชุมแพค่ะ จังหวัด KHONKAEN นะคะ ในพื้นที่ ยี่สิบ ไร่นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับผมครับขอสวัสดีครับ พี่น้องชาวเกษตรทุกๆท่านนะครับ กับผมนายสมพงษ์วงศ์คำคูณ ราษฎร หมู่บ้านน้อยพรสวรรค์หมู่ที่ สิบสอง ตำบลนาหนองทุ่ม อำเภอชุมแพ จังหวัด KHONKAEN และก็เป็นเครือข่ายสพกอำเภอชุมแพ ตำบลนาหนองทุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื้อที่ที่ผม เดินยืนอยู่นี้ มีเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ สามงาน หกสิบ ตารางวาครับ กิจกรรมทั้งหมดก็คือเต็มพื้นที่ครับ แต่ว่า เราทำให้มันเป็นหลากหลายครับ กิจกรรมแรกก็คือหลังจากที่เป็นนาข้าวเป็นพืชหลัก เป็นเป็นพืชหลัก แล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง เป็นพืชรอง แล้วก็มีอ้อยคั้นน้ำ คั้นน้ำสด เป็น อาชีพเสริม นอกนั้นก็จะมีพวกพันธุ์ปลา เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งฝอย หอยขม หนูนา ปูนา แล้วก็ปูพันธุ์พระเทพ แล้วก็สมุนไพร แล้วก็พืชผักสวนครัว พูดง่ายๆก็คือทั้งหมดอยู่ในพื้นที่ ยี่สิบ ไร่นี้ เป็นครัวขนาดใหญ่ของของตัวกับผมเองครับ เป็นครัวเองคือที่ตั้งใจทำมาก็คือเพื่อ ต่อยอดให้ลูกให้หลานได้เป็นศูนย์เรียนรู้ได้ศึกษาดูงานสำหรับเยาวชนรุ่นๆต่อไปนะครับ หมดก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบถึงห้าสิบ ต้น แล้วก็มีมะม่วงอีกอย่างอื่นด้วยก็จะมี น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้เบอร์สี่แล้วก็เขียวใหญ่ แล้วก็ฟ้าลั่นเขียวเสวยก็ปลูกแซม นะครับแต่แต่หลักๆก็เป็นน้ำดอกไม้สีทองหลังจากนั้นดึงดอกเราก็ใช้ฮอร์โมนไข่ โดยที่เราหมักฮอร์โมนไข่ แล้วก็มาฉีดพ่นช่วงที่เขาจะออกดอกจะทำให้ดอกเขาสมบูรณ์ แล้วก็ติดลูกดก ที่แน่ก็คือทั้งกรอบหวาน หอม นะครับมันจะไม่ใช่รสจืดเพราะว่าเราไม่ได้ทำส่งออกเพราะว่าเวลาส่งออกแล้วถ้าเราส่งไม่ได้คือก็เราก็ต้องเก็บ เราสู้ขายตามชุมชนญาติพี่น้องเขาซื้อไปฝากกันบ้าง แล้วก็ไปเปิดท้ายขายที่ตาม อ่าอย่างปีนี้ก็ไปเปิดท้ายอยู่ที่อำเภอชุมแพเราก็ ก็ ลูกค้าก็ตอบรับเยอะเพราะว่าคือทุกคนซื้อแล้วไม่เคยซื้อครั้งเดียวกลับมาซื้อครั้งที่สองทั้งหมดเลยที่สองที่สามทั้งหมดเลยจนว่ากระทั่งมะม่วงหมดสวนปีนี้มะม่วงสองร้อยกว่าต้นได้ประมาณสามตันนี่นะครับ เจ็ดพัน กว่าลูก นะครับก็คือเป็นรายได้หลักอีกรายหนึ่งรายได้หนึ่งของของสวนสมพงษ์ฟาร์มนี่ครับ อ้อยหีบน้ำนี่เป็นรายได้ที่ดีที่สุดเลย เพราะว่ามันขายได้ตลอดเห็นว่าที่หมูเฮากินเนี่ยครับ เห็นว่าที่หมูเฮาแล้วก็ขายพันธุ์ของเรา ก็คือ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาลงหน้าเนี่ยหาเดือนนี่ก็ได้เงินเป็นแสนเข้าบ้านแล้วครับบ่เฮ็ดให้ตลาดมันตันบ่ให้พ่อค้าเขาแม่ค้าเขาว่าของเจ้าหลายเขาลดราคา มีอีกเพิ่มบ่มืออื่นเพิ่มให้ในเด้อเนี่ยมันยังค่อยแม่น แม่นบ่เฮาให้มื้อละสามกิโลสี่กิโลซ้ำนี่ เขาเจ้าบ่ได้สั่งแต่บักหอยเด้อบัดนี้น่ะ บักหอยแน่เอาปูน้ำแน่ หอยนี่เป็นพันธุ์พื้นบ้านเป็นพันธุ์พื้นบ้านเฮาธรรมดานะครับเนาะ คันทาสิเน้นเน้นตั้งแต่หอยพันธุ์หลายพันธุ์พื้นบ้านมันสิหายไปนะครับเนาะเพราะว่าบักหอยบักหอยพันธุ์พื้นบ้านหนึ่ง หากินเก่ง สองแล้วก็ทน ต่อสารแมลงและที่แน่ๆกินอร่อยมันกรอบนะครับนี่แหละคือครับ
ที่มาศึกษาดูงานอยู่นี่ก็ภูมิใจอยู่ที่เพิ่นเฮ็ดได้ก็ที่นำทฤษฎีใหม่นี่ไปปฏิบัติ ตามทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ
เบิ่งแล้วมันประสบความสำเร็จดี ก็อยากเฮ็ดนำเลาก็คือ จั่งเฮ็ดบักม่วงซี้ล่ะ อยากได้บักม่วง แต่ว่าพื้นที่ก็สิได้ปรับหลาย ก็ ก็สิค่อยเป็นค่อยไป
ได้ความรู้ อย่างอย่างมากเลยครับมีมีมีหลายอย่างที่ สร้างแรงบันดาลใจให้กับผมนะครับ ส่วนตัวผมชอบเรื่องของการเลี้ยงหอยครับเป็นเรื่องหอยกับกุ้งฝอย กับแหล่งน้ำนะครับอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ จะทำได้เร็วที่สุด ต้องขอขอบพระคุณ สำนักงานเกษตรอำเภอชุมแพในคราวนี้นะครับที่ได้ นำเสนอโครงการดีๆแล้วก็ให้เราได้มาเรียนรู้ในเกษตรทฤษฎีใหม่ในคราวนี้เชื่อว่าในอนาคตอาจจะทำให้ ให้คุณภาพชีวิตหรือมุมมองในการ ทำอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นกับเราได้เพื่อความ ชีวิต ที่ยั่งยืนในอนาคตนะครับขอขอบ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะครับ ที่พามาดูงาน แล้วบุญคุณอันนี้ผมจะจำไว้ครับ จะเอาไป ทำของตัวเองให้ได้ครับ <laughs> ครับครับขอบคุณครับ
เราทำให้เพื่อว่าให้ครอบครัว มีอาหาร อย่าง ในหลวงรเก้าท่านได้พูดไว้ ว่าคือต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง ทุกพื้นที่ปลูกทั้งหมด แล้วก็กินทั้งหมดที่ปลูกไว้แล้วก็พอใจในสิ่งทุกอย่างที่ที่อยู่ในพื้นที่ซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็มีความสุขครับ กับครอบครัวมีลูกมีหลานพร้อมที่จะส่งต่อให้เขาต่อไป เลี้ยงดินก่อนให้ดินเขามาเลี้ยงพืชให้พืชเลี้ยงเรา เราก็เลี้ยงลูกหลานก็สืบต่อกันไปก็คืออนาคตก็คืออยู่ดีกินดีทั้งครอบทั้งครัวชุมชนก็ได้กินของปลอดภัย ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บครับผม
กำหนดตัวชี้วัดเพื่อบูรณาร่วมกันพัฒนาปรับปรุงโครงสร้าง เพื่อประชาชน บนหนทาง